ก็ถ้าเกิดว่าไป ถ้าเกิดว่ายังจำได้ในสถานการณ์ที่ผมได้ปล่อยข่าวไปว่าจะยิง ป้อม ป้อมตำรวจตำบลน้ำผุด เพราะว่ามันมีแผนก่อนหน้านี้ว่าจะยิงป้อมตำรวจแล้วก็จะให้ความผิดว่าผมเป็นคนกระทำ เป็นคนสั่งทำ สุดท้ายผมต้องใช้เวทมนต์ไปเจิมเพื่อป้องกันพวก โปลิส และที่ประตูบ้านหรือว่าต่างๆสารพัดของผมที่ในที่พักอาศัยของผมก็เป็นแบบนั้นแหละก็โดนเหมือนกัน ทีนี้ผมก็เลยทำแต่ในที่พักอาศัยของผม ตอนนั้นตอนกลางคืนเขาใช้เวทมนต์วิธีเดียวกับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะยิงเขาก็ทำเวทมนต์ใส่ที่ป้อมน้ำผุดเหมือนกันแหละก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมต้องไปจัดการเองผมต้องไปที่ อ่าที่เมรุของวัด เพื่อ มาเจอเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนี้มัน มันโดนไง แต่พอของผมเองแต่เมื่อ partner ของพวกเรา ส่องก็ส่องเก็บ ส่องส่องแบบเก็บเสียงอืมเก็บเสียงแล้วก็ไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายอ่าใครแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า อ่าสถานที่ก็ไม่เสียหาย